เตรียมต้อนรับการกลับมาของอดีตสี่จักรพรรดิวันนี้เรามาพูดถึงข่าวดีสำหรับผู้เล่น Seven Knights Re:Birth ที่รอคอยอย่างนานทาง Netmarble ได้ประกาศว่าจะแจกตัวละครระดับตำนาน Kyle หนึ่งในอดีตสี่จักรพรรดิฟรีๆให้กับผู้เล่นทุกคน แต่เหตุผลที่ทำให้ Kyle กลับมาอย่างลึกซึ้งกว่าที่คิด ในที่สุดก็มาถึงวันที่ทุกคนต้องการรอคอยทีมงานที่เป็นเจ้าของข่าวลับได้เฉลยว่า เขาที่พูดถึงก่อนหน้านี้คือ Kyle Kyle อัศวินผู้เป็นหนึ่งในตำนานสี่จักรพรรดิที่แฟนเกมภาคแรกต่างคุ้นเคยดีการกลับมาของ Kyle นี้เป็นอีเวนต์ใหญ่ของ patch เดือนตุลาคมที่ผู้เล่นสามารถรับ Kyle ไปเข้าทีมได้ฟรีๆผ่านรหัสคูปองพิเศษ kylevsteo สิบหก ซึ่งจะเปิดให้ใช้งานเป็นเวลานานตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังการอัปเดต patch เสร็จสิ้น การรับ Kyle ไม่ได้ผ่านการสุ่มแต่เพียงกรอกรหัสดังกล่าวผู้เล่นก็จะได้รับตัวละคร อดีตสี่จักรพรรดิ Kyle ระดับสี่ทันที ซึ่งเป็นโอกาสทองสำหรับนักผจญภัยทุกคนที่อยากสะสมตัวละครระดับตำนานไว้ ในทีมการเพิ่มตัวละคร Kyle เข้าทีมนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก และทีมพัฒนายังเตรียมเนื้อเรื่องใหม่ที่เกี่ยวข้องกับตัวละคร Kyle และจักรพรรดิอื่นๆ มาให้ผู้เล่นได้สัมผัสถึงความเป็นมาของตำนานบทใหม่แห่ง Seven Knights อย่างเต็มอารมณ์ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่สิ้นสุดเลยทางเพจทางการยังประกาศว่าผู้เล่นสามารถใช้รหัสคูปอง เพื่อรับรางวัลได้ถึงก่อนการปิดปรับปรุงระบบในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้น ซึ่งเป็นเวลาที่นานมาก จะมีอะไรขึ้นกับการปิดปรับปรุงระบบนี้ มีความลับอะไรอยู่หรือเปล่า ทำให้เรารอคอยอีกต่อไป Seven Knights Re:Birth เป็นเกมรีเมคสืบทอดตำนาน Seven Knights ที่เปิดตัวครั้งแรก ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และได้รับความนิยมจากผู้เล่นกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนทั่วโลกการเล่นเกม ที่มีกลยุทธ์ และความสนุกในการสะสม และพัฒนาตัวละครที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกว่า ห้าร้อย ตัวทำให้เกมนี้เป็นเกมที่มีความนิยมมาก เพียงแค่คิดถึงว่าจะได้เล่นกับตัวละครระดับตำนานอย่าง Kyle และได้สัมผัสเนื้อเรื่องใหม่ที่เกี่ยวข้องกับตัวละครนี้และจักรพรรดิอื่นๆ ก็ทำให้เรารู้สึกเพลินอย่างไม่น้อย แต่นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากทำไม Kyle ถึงกลับมาในช่วงนี้ มีความเชื่อมโยงอะไรอยู่หรือเปล่า ทำไมต้องใช้รหัสคูปองเพื่อรับ Kyle มีความลับอะไรอยู่หรือเปล่า ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก และทำให้เรารอคอยอีกต่อไป คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจหรือเปล่า คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญหรือเปล่า คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากหรือเปล่า มีความคิดเห็นอะไรไหม มาพูดคุยกันในกลางคนเลย